อ้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมมันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา Titan Cinema นะครับ ที่มันอัปเดตมาให้ Cinema ก็คือ Titan ที วี Man ก็ประกอบจากเฮลิคอปเตอร์ก็คือกดนี่นี่ครับ Cinema แล้วก็กดสตาร์ทไปหรือว่าแปลไทยทุกคนก็แปลว่าเริ่มนั่นแหละ โอเค แล้วจากขั้นแรกนะทุกคนต้อง เดี๋ยวเราอะ สอง quest เองเหรอ ซึ่งมันจะเป็นตัวของ โอ้ย เอ้าเขาอัปเดตย้ายไปตรงนั้นเหรอ อ๋อ มันอัพ อ๋อ มีสองตัว นะครับ ผมนึกว่ามัน อืม อันนี้ก็ว่างเปล่า ผมอยาก อันนี้ Titan ที วี Man น่ะ มันมีร่างสองจุดศูนย์สองเอ้ย ทุยสองจุดศูนย์ใช่ไหม ถ้าสมมุติมันก็ถ้า Titan Speaker กับ Titan Camera มันก็มีต้องมีสองจุดศูนย์เหมือนกันทุย โอเค พูดถูกแล้ว โอ้โห ผมมีหน้าสัมผัสตรงนี้นะไอ้วงกลมเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนกดรูปบ้านแล้วก็กดคำว่า map แล้วก็ไปเมืองทองครับ ให้ทุกคนนะครับมีตัวบินหน่อยนะหลังจากนั้นให้ทุกคนกดตรงโอ้โห อัปเดตอย่างนี้เลยเลย โอเค ให้เราอ่ะหาตัวเร็วๆก็ได้ อย่างเช่นผมใช้เป็น Speaker Helix แล้วกันนะ ที่อันนี้ผมทำมานานแล้ว เออ นั่นนั่นนั่น Titan ที วี Man นี่ตัวนี้จะเพิ่งอัปเดตตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ เฮ้ย ให้ดูนะครับ เออ ทุย ให้ทุกคนลงมาหลังจากนั้นโอ้ยชิวไม่เข้าไม่ได้ ให้อ่ะผมแนะนำใช้ Speaker Woman ก็ได้ อ่านี่ Speaker Woman กดยากนะกดยากจังวะ กดเปรียบม็อบ โอเค ให้ตัวนะครับหาตรงที่มันมีอ่ะมันจะมีซอกตึกไงให้ทุกคนนะครับหาให้เจอนะครับ เพราะว่าผมอ่ะ สอนหา Titan ที วี Man ผมหาเป็นนะครับ โอเคครับกระโดดไปเลยตุ้ม ซีมีมาเหรอทำไมมันขึ้นสอง quest อ่ะมัน bug ใครเชื่อผมว่ามัน bug อ่านี่ มันจะมาตรงนี้นะครับ นี่ให้โดนมาใต้ตึกนี่แล้วจากนั้นลงไป เอ้ยเดินไปครับ หาเราเดินตามทางอย่างนี้ Speaker ผมแนะนำให้ใช้หาด้วย Speaker Woman นะ ให้ทุกคนเดินลงมาด้วยนะครับแล้วให้ทุกคนนะเฮ้ยอ่าให้ทุกคนมาที่ห้องสี่เหลี่ยมและเดินเดินเดินตรงมาตรงนี้มันไม่มีประตูทางเข้านี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บไอไอไอ Speaker Helix มา ขั้นตอนที่สองเราก็ต้องไปหา Speaker Helix เหมือนเดิม โอเคคราวนี้ทุกคนนะจะต้องไปตรงที่มันมีโรงจอดรถนะ ความจริงผมไม่ต้องใช้ตัวเล็กก็ได้ ทำง่ายนะซีมิมานะ ทำง่ายทำง่ายทุกคนถ้าทำยากถ้าทำยากมันต้องหาตัวอะไรนี่แหละเพื่อทำอ่าอันนี้เนี่ย ให้ทุกคนนะครับมาสีแยกและถนนอ่ะมันจะหยิกหยักหยิกหยักอย่างนี้นะครับนี่มันจะหยิกหยักหยิกหยักแต่ว่าไม่ต้องเดินตรงไปนะให้เราอ่ะเดินตรงที่ตึกตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ผมสัมผัสให้เนี่ยเออตรงนี้แหละ แล้วตัวนะครับวิ่งไปตรงโจรจอดรถด้วยแล้วก็เข้าทางนี้นะครับนี่เข้าทางนี้ เสียงรำคาญคนเสียงยากมากเลยนะ โอเค แล้วตัวนะครับเดินมาแล้วจากนั้น นู่นเดินตรงไปอีก โอเค เราอ่ะเดี๋ยวผมขอรับประจำวันก่อน รับเสร็จแล้ว จากนั้นทุกคนเดินลงมานะครับ แล้วจากนั้นทุกคนก็เลี้ยวขวาก็เดินตามทางไป เลี้ยวซ้ายก็ลงเนี่ย โอเคเราก็จะเจอกับสติกเกอร์เฮลิอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็กดเก็บไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็กลับไปที่ครับด่านด่านกลางนะ แต่ความจริงอ่ะโอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ให้ทุกคนนะครับวิ่งไปตรงตึกสีน้ำตาลตรงนั้นนะครับ โอเคพอเราวิ่งมาตรงตึกสีน้ำตาลตรงนี้โอ้ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะ อากาศหนาวเพราะว่ามันเป็นวันหิมะนี่แหละหิมะตกต้องมาอากาศหนาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยชีวิตจริงผมในชีวิตจริงผมก็อากาศหนาวจะตายนะแต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ร้อนแล้วนี่นะครับ เราจะเจอกับเออสองอย่างใช่ไหมมันจะมีแผ่นซีดีให้เราเอามาเก็บลำโพงแล้วเราก็เก็บไป อ่าแล้วเราโอ้โหได้เงินเยอะจังเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองอ่ะจะใช้ว่า Titan ที วี Man มันทำอะไรได้ เออทุกคนกดมานะครับแล้วจากนั้นก็กด ที่อ่าซีมิมา โอเค อ่ะอันนี้อันนี้ยังเป็นร่างเดิมใช่ไหมอ่ะนี่ โอ้ยเป็นเจ็บไหม เฮ้ยเฮ้ยถ้าบินอย่างเท่ว่ะ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ โอเค ซึ่ง Titan ที วี Man ธรรมดาผมก็เคยสอนหาไปแล้วนะครับนี่อ่ามันก็ดูนะเสียงก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เอ้ยทำไม โอเคดูนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า คือมันจะคนละท่าทางหรือเปล่าผมดูดีๆแล้วเนี่ย โอ้ไม่นะทำไมผมเป็นทีวีแมน titan ที วี Man อาร์ เอ็กซ์ เอ้ยทำไมมันโดดอย่างเดียว เออ มันคนละท่านะ แล้วผมมันอาจจะหนาอ่าคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับที่หา Titan ที วี Man นะครับ บ๊ายบาย